สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับนนทบุรีกวาดล้างอาชญากรรมก่อนเทศกาลลอยกระทง ยึดปืนยาบ้าเพียบนะครับเมื่อเวลา 09.30 น.วันที่ 25 พฤศจิกายน 58 ที่สภ.จังหวัดนนทบุรีพันตำรวจเอกสุศักดิ์ ปรักมกุลนะครับ ผู้กำกับการภูธรจังหวัดนนทบุรีพร้อมผู้กำกับการทุกสภ.ในสังกัด ภูธรจังหวัดนนทบุรี ร่วมแถลงผล ระดมกวาดล้างป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในช่วงเทศกาลลอยกระทงปี 2558 นะครับ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 พฤศจิกายน 58 รวม 7 วัน โดยมีผลการจับกุมทุกโรงพักสามารถกวาดล้างอาวุธปืนรวม 39 กระบอกแยกเป็นปืนธรรมดา 39 กระบอก ลูกกระสุนปืน 304 นัด ผู้ต้องหารวม 31 ราย ยาเสพติดจับกุมได้ 129 ราย ผู้ต้องหา 130 คน ของกลางยาบ้า 2,934 เม็ด กระท่อม 302 ใบ ยาไอซ์ 59.60 กรัม กัญชา 195.01 กรัม คดีค้างเก่าตามหมายจับ 50 ราย รวม 46 คน จับกุมอบายมุข บ่อนการพนัน ตู้จักรกลไฟฟ้าสลากกินรวบ สถานบริการ 10 ราย ผู้ต้องหารวม 31 คน บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบ เรียกเก็บดอกเบี้ยเงินกู้เกินอัตราจำนวน 1 ราย ผู้ต้องหา 1 คน จับกุมต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมาย 45 ราย รวม 45 คน นอกจากนี้ระหว่างระดมกวาดล้างมีคดีเกิดขึ้น 26 คดี จับกุมได้ 11 คดีนะครับ